สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาตกปลาที่ทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบที่เคยมาตกกันนะคะ แต่วันนี้พวกเราเข้าจากด้านหน้านะคะ ตอนนี้คือแบบว่า น้ำแข็งหนามากๆเลยนะคะ บรรยากาศรอบทะเลสาบนะคะ ตรงนี้มองเห็นกังหันด้วยค่ะ เสียงกังหัน ถ่ายรูปสักหน่อยนะคะ อันนี้เป็นเครื่องดื่มนะคะ หนักมากเลยค่ะ ลากเอา ลืมตัวนะคะ พอดีออกจากบ้านมาคิดขึ้นได้ว่าต้องใส่รองเท้าบูท ใส่รองเท้ามาผิด ตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่ที่เราจะตกปลาแล้วนะคะ มีรอยคนขุดหลุมก่อนแล้วนะคะ คนปั่นหลุมก่อนแล้ว
Bi,
ฮะ
kom ut med grejen.
ทอดได้นะ
Det här den här blir det.
ได้
Är du med?
อ๋อ ลึกมากๆนะคะ ยุบยุบอุ้ย น้ำแข็งค่อนข้างหนานะคะ เดี๋ยวเราจะตกกันเลยนะคะ นี่นะคะเป็นเหยื่อตกปลานะคะ เป็นตัวหนอนนะคะ เป็นตัวอ่อนของหนอนนะคะ อันนี้เป็นเบ็ดนะคะ ไม่ค่อยชอบจับตัวหนอนพวกนี้เลยใส่2ตัวก็พอ นี่นะคะ ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราดึงขึ้นมา มันมีเบ็ดอีกอันหนึ่งนะ เอาเผื่อมึงอยากตกอะ ถ่ายรูปกังหันให้หน่อย มันมีคนขุดดินก่อน ตอนนี้เราได้ปลาหนึ่งตัวแล้วนะคะ มีวี่แววว่าเงียบ ได้หนึ่งตัวแล้วก็เงียบไปเลย ดีใจปานถูกหวยค่ะ ติดปลา โอ้โห พวกเราก็ตกปลาสักพักแล้วนะคะ ปรากฏว่าปลามันไม่ค่อยกินเหยื่อเท่าไหร่นะคะ วันนี้เราได้สองตัวนะคะ ฮะ อ๋อ เออ แล้วอีกอย่าง ท้องฟ้าเริ่มครึ้มมานะคะ เพราะว่าวันนี้จะมีหิมะตกตอนช่วงเย็นนะคะ วันนี้กับพรุ่งนี้นะคะ รอยคนก่อนเขามาตกปลานะคะ แล้วก็มีลมอ่อนๆด้วยนะคะ พวกเราก็เลย <coughs> จะกลับบ้านค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยเขาก็หนาวด้วยนะคะ ค่อนข้างหนาวแล้วก็เย็นมากเลยนะคะ ตอนนี้แดดหายแล้วนะคะ คือแบบพอแดดหายแล้วหนาวทันทีเลยค่ะ ก็เลยจะกลับบ้าน สำหรับคลิปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาอาทิตย์หน้าอีก เดี๋ยวเราจะลงคลิปให้ดูนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ